VOGA
ณบริเวณดาดฟ้าของโรงพยาบาล สายลมหนาวพัดเบาๆ เฉินซูยืนพิงอยู่ที่กำแพงเพียงลำพัง ใบหน้าเผยรอยยิ้มแฝงด้วยความเศร้าหมอง ปีนี้เขาอายุสิบเก้า ในครอบครัวของเขามีพ่อแม่และน้องสาว เขาเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาณมหาวิทยาลัยเสฉวน ด้วยผลการเรียนที่ยอดเยี่ยม ทั้งเรียนดี ประพฤติดี เคารพพ่อแม่ และรักเพื่อนๆเป็นอย่างมาก เพียงแต่ว่า เฉินซูเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าสีครามกว้างใหญ่ และก้อนเมฆสีขาวบริสุทธิ์ ราวกับเพิ่งเห็นท้องฟ้าเช่นนี้เป็นครั้งแรก ไม่สิ เขาไม่เคยสังเกตเห็นมันมาก่อนต่างหาก ตลอด สิบเก้า ปีที่ผ่านมา เขายึดมั่นอยู่ในกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมาโดยตลอด จนกระทั่งตอนนี้ ความรู้สึกเขาที่มีพ่อแม่แต่เหมือนไม่มี มีเพื่อนก็ไม่ต่างอะไรกับไม่มีเช่นกัน เช่นในวันนี้ เขาตื่นขึ้นมาด้วยอาการหน้ามืดไปชั่วขณะ ตลอดการเข้ารับการรักษาและรอผลตรวจที่โรงพยาบาลกลับไม่มีใครมาเยี่ยมเขาเลย เมื่อรู้ว่าผลตรวจออกมาเป็นเช่นนี้แล้ว ในใจเขาคิดว่า นี่มันยังไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกหรอ แต่เพราะอะไรกัน ทำไมพ่อแม่ถึงกลับบอกเขาว่าไม่เป็นไร และวันนี้ก็เป็นวันประชุมผู้ปกครองของน้องสาว ในฐานะพี่ชายอย่างเขาจำเป็นต้องเสียสละเพื่อน้องสาว บอกเพียงว่าหากทราบผลตรวจแล้ว ให้เขาพิมพ์ข้อความทิ้งไว้ก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องโทรหาสำหรับพ่อแม่แล้ว อะไรคือเรื่องใหญ่งั้นเหรอ
ที่แอปพลิเคชัน VOGA Music แล้วมาฟังกันเยอะๆนะ